ตัวนี้ค่ะ สมศรี
สวัสดีค่ะ
<laughs>
คุณผู้ชายเอาใหม่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับอ่ะมันก็เป็นกิมมิคในการนี้เออมันก็เป็นแบบ
<laughs> เพราะว่าเผลอพูดชื่อน้องออกไป
ใช่คือเขาตอบสนองเร็วนะก็คือโอเคเขายังเป็นแบบ เป็นวัยรุ่นอยู่ active อยู่ วันนี้มาเยี่ยมชมบูธ GWM ที่ ฟิวเจอร์รังสิตนะครับ
ค่ะ
โดยมีคุณตาลนะครับให้การต้อนรับนะครับคุณตาลเป็น Store Manager นะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ให้หนูพูดเลยไหมคะ
พูดได้เลยครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ตัวจอกลางตรงนี้นะคะ ใหญ่ 12 นิ้วค่ะ แล้วก็จะสามารถควบคุมตัวของรถได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่ารถยนต์ค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวอันดับแรกนะคะ ภายในรถยนต์ค่ะ จะมีตัว Head Up Display ค่ะ เราสามารถเปิดปิดได้ค่ะ เพราะว่ารถคันนี้เราจะมีตัว Head Up Display ด้วยค่ะ ที่จะสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นระบบนำทาง โทร หรือว่าการขับขี่อัจฉริยะค่ะ สามารถเลือกได้หมดเลยค่ะ แล้วก็การชาร์จแบตแบบไร้สายเปิดปิดได้ค่ะบริเวณนี้ค่ะ สามารถวางโทรศัพท์ชาร์จได้เลยค่ะ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดได้ค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นใช้รถอย่างไร้กังวลค่ะ คือจะเป็นตัวลดอุณหภูมิล่วงหน้าอัจฉริยะค่ะ เมื่อคุณผู้ชายกำลังจะกลับมาที่รถแล้วอะค่ะ รถตัวนี้สามารถเปิดแอร์ให้เองได้ค่ะ เมื่ออุณหภูมิร้อนเกินไปภายในตัวรถ
แอร์เงียบเหมือนกันนะเนี่ยนะ
อะไรนะคะ
แอร์มันเงียบเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เรื่องของเสียงรถคันนี้จะค่อนข้างพิเศษค่ะ คือรถคันนี้จะค่อนข้างเงียบ แล้วก็รวมไปถึงเสียงที่มาจากรอบข้างของนอกตัวรถด้วยค่ะ อย่างนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็คือจะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกแล้วใช่ค่ะค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ
อืมใช่ครับเงียบเงียบมาก
แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นโหมดล็อกประตูนะคะ อันนี้สามารถเลือกได้ว่าจะล็อกเฉพาะคนขับ หรือว่าจะล็อกทั้ง4ประตูได้เลยค่ะ
ครับ
ก็จะเหมาะกับเวลาที่เราขับรถคนเดียวค่ะ ใช้เพื่อความปลอดภัยนะคะ กระจกมองข้าง อันนี้สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะให้มันพับอัตโนมัติตอนที่เราดับรถหรือเปล่าค่ะ หรือว่าจะเป็นพับเองก็ได้ค่ะ
อืม
ส่วนใบปัดน้ำฝนด้านหน้าค่ะ อันนี้คือเราใช้ระบบเซ็นเซอร์ในการตรวจจับน้ำฝนค่ะ เราสามารถเลือกได้ว่าความเซนซิทีฟเนี่ยเราจะเลือกที่ระดับไหน เร็วปกติหรือว่าช้าค่ะ ที่จะให้ตัวปัดน้ำฝนทำงาน ส่วนไฟ พอไฟในห้องโดยสารสามารถควบคุมได้จากตรงกลางตรงนี้เลยค่ะ สามารถเลือกได้หมดเลยค่ะ ว่าจะอยากได้แบบไหนบ้างนะคะ ใช่
อืม30 วินาที1 นาทีโอเค
ค่ะใช่เลือกได้เลยค่ะ แล้วก็โหมดขับรถค่ะ เราจะมี4โหมดค่ะ เราจะมีโหมดมาตรฐาน ประหยัดค่ะ จะมีเสียงด้วยค่ะ สปอร์ตค่ะ แล้วก็
อืม
พื้นหิมะค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเวลาที่เราสามารถเลือกโหมดได้เองค่ะ หรือว่าเวลาที่เราขับไปรถคันนี้สามารถเลือกโหมดให้เราได้เหมือนกันค่ะ
โอ้เรายังมีพื้นหิมะนะครับเมืองไทยเมืองไทยไม่มี
พื้ นหิมะเราอาจจะไม่ได้ใช้แต่ว่าถ้าเป็นพื้นลื่นหรือว่าเวลาที่ฝนตกถนนเปียกค่ะเราจะใช้พื้นหิมะใช่ค่ะ
โอเคใช่ฝนตกใช่ไหมครับ โอเคครับ
แล้วก็ระบบการจอดรถค่ะ อันนี้เราสามารถจอดรถได้อัตโนมัติ 3 แบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเข้าซองตรง เข้าซองเฉียง แล้วก็ขนานกับถนนค่ะ แล้วก็เวลาที่รถคันนี้จอดเองอะค่ะ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องจับพวงมาลัย หรือว่าเราไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกเลยค่ะ เวลาที่รถถอย รถจะขึ้นกล้องแบบนี้มาให้ค่ะ ซึ่งกล้องอันนี้จะเป็นกล้องมอง
อืม
360 องศา จะมี 6 ตัวรอบคันรถค่ะ สามารถมองได้หมดเลยค่ะ ใช่ ค่ะ อันนี้เป็นการขับขี่อัจฉริยะ ตอนนี้เรายังไม่ได้สตาร์ทรถนะคะ มันก็เลยยังดูไม่ได้ค่ะ ส่วนตัวถัดมาค่ะ เรื่องของ Entertainment ต่างๆ ภายในรถค่ะ อันนี้จะเป็นวิทยุธรรมดานะคะ สามารถต่อบลูทูธได้ค่ะ USB หรือว่าต่อวิดีโอ USB ก็ได้เช่นกันค่ะ
อ๋อแล้วดูวิดีโอจากตรงนี้ได้เหรอ
ดูได้ค่ะ เราสามารถเสียบได้แล้วเราก็เปิด YouTube บนโทรศัพท์ของเราขึ้นบนนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ
ใช่
ต่อสายไหม
ต่อสายค่ะ ต้องต่อสาย ตัวนี้จะเป็นมัลติมีเดียออนไลน์ เพราะว่ารถคันนี้ค่ะ เรามีตัว 5G มากับรถ มี eSIM มากับรถ ดังนั้นก็คือเราสามารถดูพวกออนไลน์ได้ในตัวนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรายังใช้ไม่ได้
ครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง
ความแรงของแอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ลองลดความแรงของแอร์ดูครับ
ด้านนี้ค่ะ ตัวนี้เราสามารถปรับได้เลยค่ะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาสามารถแยกกันได้ค่ะ อันนี้สามารถเพิ่มลดอุณหภูมิได้จากฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวเบาะที่นั่งของคนขับค่ะ สามารถเลือกที่ว่าจะเป็น แอร์แรงหรือว่าแอร์เบาได้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
อืม
ใช่ ซึ่งมันจะแยกกับตัวของฝั่ง ของคนนั่งด้วยนะคะ คนนั่งก็จะเป็นฝั่งนี้ค่ะ
ครับ
ใช่ แล้วก็ถ้าทั่วไปก็จะเป็นอันนี้ค่ะ แอร์เพิ่มความแรง ทั้งสองฝั่งเท่ากัน
ถ้าลงระดับสาม
ถ้าลงระดับ 3 ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
ครับแล้วมีอะไรแนะนำอีกครับ
ตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวหนูขอต่อก่อน เพราะว่า
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ต่อไปก็เป็นการเชื่อมต่อ
เชื่อมต่อเพลงจากบลูทูธของเราค่ะ จากโทรศัพท์ของเราสามารถทำได้ค่ะ
ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือให้รถเราค่ะ ก็จะมีโหมดบลูทูธค่ะ มี hotspot ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ ที่เป็น Wi-Fi ของรถยนต์ค่ะ ใช่ อันนี้ระบบเสียงค่ะที่สามารถปรับได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าเสียงเวลาที่เขาแจ้งเตือนระบบนำทางค่ะ หรือว่าระดับเสียงพูดของรถคันนี้ค่ะ เสียงมัลติมีเดีย แล้วก็ระดับเสียงการโทรสามารถเลือกได้หมดเลยค่ะ ส่วนการตั้งค่าเสียงสามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงแหลม เสียงกลาง หรือว่าเสียงเบส อันนี้เราสามารถที่จะควบคุมเองได้เลยค่ะ ส่วนความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีระบบเสียง theater ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออกรอบคัน หรือว่าตำแหน่งคนขับที่เดียวค่ะ เวลาที่เรานั่งเวลาเราขับคนเดียวอะค่ะรถจะได้ลำโพงจะได้ออกแค่ฝั่งคนขับเพื่อที่ว่าจะได้ยินได้ชัดเจนค่ะ แต่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วมันจะได้มิติของเสียงไหม
ได้ค่ะ
ความสลาว
ได้ค่ะยังได้อยู่ค่ะแต่ถ้าอยากได้ surround จริงๆลำโพงตอนนี้ข้างหน้ามี4ตัวค่ะ
ลำโพงเรามีกี่ตัวนะ โอเคครับ
ใช่ค่ะแต่ถ้าอยากได้ surround จริงๆก็แนะนำว่าทั้งคัน
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เน้นเปิดเสียงให้ดังขึ้นนิดนึง ส่วนการจอตัวนี้ค่ะสามารถปรับความสว่างอัตโนมัติได้ด้วยค่ะแล้วก็ปรับความสว่างของจอนี้แล้วก็จอหน้าคนขับได้เช่นกันค่ะ ได้ค่ะอันนั้นสามารถปรับความสว่างได้ค่ะ อย่างเช่นอันนี้ นี่ค่ะอันนี้ก็จะมืดลง ให้มันปรับอัตโนมัติก็ได้เช่นกันค่ะ
ลองดูการเชื่อมต่อครับ
การเชื่อมต่อ
เป็นแบบเชื่อมต่อเป็นเชื่อมต่อ YouTube ก็ได้ครับ ลองดู
สักครู่นะคะ อันนี้เราต้องกดในโทรศัพท์
iPhone อันนี้ต่อบลูทูธแล้ว กำลังต่อ ตอนนี้กำลังทำการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับตัวรถอยู่นะครับ จะเทสเรื่องของระบบมัลติมีเดีย รอสักครู่
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเป็นสายน่าจะเร็วกว่านี้ไหม
เร็วกว่าค่ะ
เนาะพอดีเราไม่มีสายให้ลอง
โอเคอันนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยค่ะ ถ้าเราเปิด YouTube
เป็น YouTube เป็น CK Station ให้นะ
อะไรนะคะ
CK
CK
Station
Station
ตอนนี้ทำการเชื่อมต่อนะครับระหว่างโทรศัพท์มือถือกับตัวรถ โดยเราจะทดลองเปิด ดู YouTube นะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นเนาะ
ถ้า YouTube ตอนนี้ค่ะมันจะต้องใช้สายเสียบเอา
ชมไหม
ถ้าจะขึ้นเป็นวิดีโอนะคะแต่ว่าตอนนี้มันจะขึ้นเป็นเสียงก่อน
อ๋อ
ใช่ค่ะเสียบสาย
ภาพจะโชว์ก็ต้องใช้ สายอย่างเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นบลูทูธเนี่ยจะมาแค่เสียง
ค่ะก็เหมือนเวลาที่เราฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถเชื่อมกับบลูทูธได้
泰国罗勇长城汽车工厂是一家智慧工厂，是长城汽车全球化布局当中的重要一环。
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นอยากดูเป็นวิดีโอก็แนะนำว่าเป็นเสียบสายค่ะ
我们的工厂采用先进的数字技术和技术，
เสียบสายโอเคครับ
并在生产过程当中使用自动化的设备，确保员工的安全。
อันนี้เดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังเสียงลำโพงค่อนข้างดีเลยค่ะ
在生产制造上，我们拥有最高的效率，可以为消费者提供最优质的产品。
เราทำงานกันอย่างหนักเพื่อพัฒนาและปรับโฉมโรงงานด้วยอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมทั้งพัฒนาศักยภาพของทีมงานทุกคนในการผลิต
โอเคครับ
รวมถึงการตรวจ
เราพูดได้นิดเดียวนะ คือตอนนี้ตัว Haval H6
ค่ะ
Hybrid จะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น Pro กับรุ่น Ultra
ใช่ค่ะ
ซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็จะมีการเปิดเผยในวันที่ 15 มิถุนายนนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ พร้อมกับการเปิดจอง
ใช่ค่ะเปิดจอง
ก่อนนะซึ่งจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายนะครับ เขาบอกว่ามีว้าว ลองจองกันมาแล้วกัน <laughs> นะครับก็คือ
ค่ะจองไม่มีเงื่อนไขค่ะ
จองไม่มีจองไม่มีเงื่อนไข
ไม่มีการวางเงินจองค่ะไม่มีวางมัดจำ
อ๋อก็คือ ครับครับ
ใช่
โอเค ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นท็อปนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นรุ่น Ultra รุ่นท็อป
อันนี้คือมาเอาตา
อันนี้ก็คือจะมีฟังก์ชันที่ ใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเราไปรอติดตามในวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ จากทางเว็บไซต์หรือว่า Facebook ของ GWM ประเทศไทยนะครับ โอเคครับ วันนี้คุณตาลก็แนะนำต่อเลยครับ
อันนี้จะเป็นเรื่องของระบบช่วยจอดรถค่ะใช่ระบบช่วยจอดเนี่ยก็จะมีเราสามารถเปิดปิดได้ค่ะแล้วก็อย่างยกตัวอย่างเช่นระบบเบรกฉุกเฉินความเร็วต่ำเนี้ยค่ะคือการระบบที่รถจะเบรกเองค่ะเมื่อใกล้ชนกับคันข้างหน้าเปิดซันรูฟ
โอเคค่ะ กำลังเปิด
โอ้โห เร็วมากนะ
ค่ะคำสั่งเสียงค่อนข้างเร็วมากค่ะ
อืม
ปิดซันรูฟ
โอเคค่ะ ฉันจะปิดซันรูฟ
โดยปกติถ้าเป็น ยี่ห้ออื่นเนาะมันจะบอกว่าฮัลโหลอะไรสักอย่าง
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็บอกฟังก์ชัน
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คือพอเปิดปั๊บบอกเลย
ได้หรือว่าจะเรียกน้องก็แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรแล้ว สักครู่นะคะ
แล้วตั้งชื่อรถ
แล้วตั้งชื่อรถได้ค่ะ
อ่าครับ จะได้รู้สึกมีความผูกพันกับตัวรถมากขึ้น
<laughs> เอ๊ะเขาเปลี่ยนเป็น สักครู่นะคะ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการตั้งชื่อให้กับ เจ้ารถตัว Haval H6 นะครับ ก็ลองเลยครับ
อันนี้ตอนแรกน้องชื่อสมศรีนะคะสามารถเปลี่ยนชื่อได้
ค่ะ ฉันฟังอยู่
โอเค ตอบสนองเร็วดี
ไม่มีอะไร
สมศรีหยุดก่อน หยุดฟังก์ชันก่อน
เอาใหม่ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ค่ะ สมศรี
สวัสดีค่ะ
<laughs>
คุณไม่ใช่เอาใหม่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับอ่ะมันก็เป็นกิมมิคในการนี้เออมันก็เป็นแบบ
<laughs> เพราะว่าเผลอพูดชื่อน้องออกไป
ใช่คือเขาตอบสนองเร็วนะก็คือโอเคเขายังเป็นแบบ เป็นวัยรุ่นอยู่ active อยู่
เราจะเปลี่ยนเป็นชื่อ มะลิ บันทึกค่ะ
อ๋อ
โอเค
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่เราก็จะสามารถพูดว่าสวัสดีมะลิ ได้ มะลิ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะเปิดกระจก
ได้ค่ะ เปิดหน้าต่าง
อ้าวเปิดหน้าต่างอืมโอเค
ปิดกระจกคนขับ
มะลิปิดกระจกด้านคนขับ
ได้ค่ะ ยกเลิกแล้ว
ปิดกระจกคนขับ
บริเวณคนขับปิดแล้ว
อ๋ออาจจะฟังเสียงคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า
จริงๆน้องจะเรียนรับรู้เสียงได้ด้วยค่ะเขาจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
อ๋อ ถ้าผมพูดก่อนเนาะคุณตาลพูดเดี๋ยวผมลองพูดมะลิเปิดต้องกดก่อนไหม
ใช่
ค่ะ ฉันฟังอยู่
อ๋อโอเคโอเคมะลิลองเปิดสรุปให้หน่อย
เปิด
มะลิ เออโทษทีโทษที
สวัสดีค่ะ
เปิดซันรูฟครับ
โอเคค่ะ กำลังเปิด
ถือว่าโอเคครับตอบสนองได้เร็วดีมาก
เร็ว ค่อยๆเรียนรู้เสียงของคนสั่ง
อืม
ค่ะแล้วก็ต่อไปถ้าเรียนรู้ได้เรื่อยๆค่ะเขาก็จะ สามารถตอบสนองตามสิ่งที่เราสั่งได้โดยที่เราไม่ต้องพูด pattern เดิมเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอเคครับ
เพราะว่าตัวนี้ใช้ระบบ AI ในการ เรียนรู้ค่ะ
คือ คือที่ผ่านมาปัญหาของฟังก์ชันพวก AI พวกไฮเทคเนี่ย มันจะคือเรื่องของความเสถียร
อืมค่ะ
เนาะมันไม่ค่อยเสถียรคือถ้ามาแหละมันก็ดีแหละแต่ถ้าใช้งานแล้วแบบติดติดขัดขัดมันจะเกิดความหงุดหงิดกับผู้ใช้งาน
ค่ะ
แล้วมันจะกลายเป็นแบบความรู้สึกไม่ดีแต่ถ้า ไอ้ตัวเนี้ยเรา test มาค่อนข้างจะ เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับเห็นวิ่งทดสอบเห็นทำอะไรมาเป็นปีละ ก็คิดว่าน่าจะ พร้อมที่จะ เปิดขายแล้ว มารีปิดสรุปให้หน่อย
ฉันฟังอยู่
ปิดสรุปครับ ปิดสรุป เสียงไม่ชัด
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเปิดกระจกสี่บานเลยตอนนี้
ขอโทษค่ะ ช่วยพูดอีกครั้งได้ไหม
อ๋อ โอเค กระจกเราปิด4 บาท
อีกครั้งค่ะ คุณสามารถพูดคำสั่ง เช่นโทรออกหรือเล่นเพลง
ปิดกระจก ปิดกระจกทุกบาน
ได้เลยค่ะ ปิดแล้ว
มะลิปิดซันรูฟ
สวัสดีกำลังปิดซันรูฟ
โอเค ถือว่าผมว่าถือว่าโอเคนะ โอเคมากเลย
ค่ะ อาจจะต้องพูดใช่ เพราะว่ารถคันนี้ก็มีคนมา test เยอะน้องอาจจะสับสนนิดนึง
อ๋อ
ค่ะใช่เพราะว่าลูกค้าทุกคนขึ้นมาก็มา
โอเคครับ
test เสียงกันแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วก็คือสามารถทำได้ทุกอย่างที่เราสั่งค่ะ
อืม โอเค
ค่ะมีลายอยู่ตอนใต้ด้วย
มีกี่สีอ่ะ
มีสีเดียวค่ะตอนนี้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับ มาริพร้อมทำงานมาก คือก่อนที่เราจะคุยกับตัวรถเนี่ยเราก็ต้องมากด
คือ
ฟังก์ชันตัวนี้ด้วยก่อนไหม
เราสามารถกดก็ได้ค่ะหรือเราจะเรียกชื่อเขาก็ได้
อ๋อ
แต่ถ้าเวลาเราเรียกชื่ออะค่ะเราต้องรอให้เขาตอบสนองก่อนแล้วเราก็ค่อยสั่งคำสั่ง
โอเค
ใช่จะเสถียรกว่า
ให้เขาประมวลผลนิดนึง
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นภาษาไทยหมดแล้วเนาะ
ภาษาไทยค่ะตอนนี้เลือกได้ภาษาไทยกับอังกฤษ
ก่อนหน้านี้เขาเป็นภาษา ก่อนหน้านี้เป็นภาษาจีนอยู่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรียนรู้ภาษาไทยเก่งแล้ว
ใช่ค่ะ
อยู่ไทยนานแล้ว ครับ
ค่ะช่องด้านบนนะคะก็จะเป็นตัวเปิดไฟค่ะอันนี้เปิดไฟคู่หน้าค่ะแล้วก็สองอันนี้ค่ะจะเป็นตัวควบคุมของซันรูฟค่ะจะเป็นซันรูฟกับม่านปิดซันรูฟค่ะสามารถควบคุมได้ค่ะ
อ๋อ โดยไม่ต้องพูดก็ได้
ใช่ค่ะสามารถกดเองได้ค่ะ ก็คือจะเป็นตัวเปิดค่ะแล้วก็ตัวปิดม่าน
แต่ก็ช้ากว่าเสียงเนาะ
จริงๆใช่เสียงมันจะเร็วกว่า
เออ เร็วกว่า
ถ้าคลิกสองทีอะค่ะมันก็จะเป็นอัตโนมัติคือปิดมาให้เลยค่ะ
อ๋อ คลิกสองทีม่านมา
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เราไม่ได้สั่งมะลิให้ปิดม่านเนาะ
ฉันฟังอยู่
อ้าว โอเค โอเค เข้าใจแล้ว ขอบคุณมาก ปิดม่านสรุป ฟังเข้าใจไหม ปิดม่านสรุป
ขอโทษค่ะ ช่วยพูดอีกครั้งได้ไหม
เราพูดไม่ชัดเอง
อีกครั้งค่ะ คุณสามารถพูดคำสั่ง เช่นโทรออกหรือเล่นเพลง
อ๋อ โอเค โอเค แต่ต้องไปเรียนรู้กันเนาะ
ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่มากับรถคันนี้เลย
เป็นซอฟต์แวร์
ใช่ค่ะของรถ
ของเราเนาะของ
ใช่ค่ะ
GWM เลย
แต่ว่าค่อนข้างเสถียรนะคะแล้วก็ location ก็เยอะ เยอะเลยค่ะ
บางแสนอ่ะ ไปบางแสนนี่
ไปบางแสน
อ๋อเราต้องพิมพ์เองพูดได้ไหม
บางพูดได้ค่ะ
บอก มะลิขอเส้นทางไปชลบุรีหน่อย
คุณต้องการเลือกอันไหนคะ
หมายเลข3ครับ
โอเค ชลบุรี
โอเคถือว่าเยี่ยม
ค่ะแล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยค่ะว่าจะเป็นเส้นทาง1 2หรือว่า3ค่ะ ใช่
ลองเลือกเส้นทาง เออ
แล้วก็เริ่มการนำทาง
อ๋อ
ค่ะก็จะมีเสียงออกมาด้วยค่ะแต่ว่าอันนี้เราน่าจะเปิดเสียง เนี่ยอันนี้จะเป็นระดับเสียงการนำทางค่ะสามารถที่จะควบคุมให้
เปิดเสียงเหมือน Google เนาะใช่ไหม
ใช่
เวลานำทางโอเคครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นซอฟต์แวร์ของ GWM โดยตรงนะครับ